มาครับพี่น้อง นะงัวควายช่วงนี้ราคาตกต่ำหลายพี่น้องชาวเกษตรกร นะรถล่าก็เลยปล่อยถอกไปถิ่มเลย <laughs> นี่รถแกงัว ช่วงนี้ราคามันตกพี่น้องก็เลยปล่อยถิ่มเลย นี่ผู้ใดหารถขนงัวอยู่ ช่วงนี้รถบ่อ่างัวบ่มีราคา
ครับ
นี่เป็นรถขนงัวนี่หลังกระผุแล้ว
อ่า
นะปล่อยถิ่มปล่อยชุ่มบ่ดูแลเลย
โอ้ยข่อยบ่กล้าเอางัวข่อยขึ้นเลย
<laughs>
ย่านมันเป็นไอ้ไอ้หยังนะไอ้ บาดทะยักตายนะ
บางนี้เดี๋ยวถอดออกเดี๋ยวซ่อมให้ไหม
เออ
นะเพราะว่าข้างหลังมันเป็นสนิมแต่ว่าพวกข้างในยังยังยังใส่ได้ยังไม่อยู่ อันนี้เป็นรถแกงัวแกควายนะครับพี่น้อง นะเป็นข้อแกงัวแกควายอยากได้เพลาร้อยเดี๋ยวใส่ให้ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำสำหรับราคางัวพี่น้องชาวเกษตรกรเนาะ นะตัวละหมื่นสองหมื่นตัวละหมื่นกว่าก็มี <laughs> เมื่อก่อนนี่ตัวละเป็นแสนเนาะเดี๋ยวนี้ตัวละหมื่นตัวละพันก็มี <laughs> เอาพกเงินไปหาหมื่นนี่ได้เต็มได้เต็มขั้นรถไปแล้ว สมัยตะกี้นี่แสนหนึ่งได้ตัวเดียวโคโล <laughs> ได้ตัวน้อยพร้อม
อ่า
<laughs> เอาราคางัวตกต่ำขนาดพี่น้อง นะก็เลยปล่อยรถคันนี้ถิ่มเลย เอาพี่น้องที่เลี้ยงงัวอยู่ชาวเกษตรกรอยู่ก็สู้ๆครับ นะหวังว่าราคางัวจะกลับมานะ สู้เอาไว้ ขันเจ้าบ่ตายก่อน <laughs> เออ
งัวงัวไอ้เสมนี่ล่าสุดเป็นลิ้มปีสกิงแล้วบ่อ้าย เอ้อ
อะไรลืมปีสกิง
ไอ้ล่ำปีสกิงนะ
<laughs> เอาแบตเบิดซะแล้ว แบตก็เบิด
โอ้ย รถกะห้างเศรษฐกิจคือสิบ่ดีอีหลีละอ้าย แบตก็บ่มี
แถมมีโรคลัมปีไปอีก
เออ
ราคาตกไปไงอีก
ลำปีหรือลิมปีลำปีสกิง
เครื่องสามพัน
ล่าสุดงัวพี่เสมเนาะ
อะไร
ป่วย ป่วยเป็นลำปีสกิง เอาไปเลี้ยงอยู่ทงหน้า
ลำปีอย่างเดียวมันไม่มีสกิงหรอกเออ
เออ เอาไปเห็นบอกว่างัวงัวป่วยเอาไปเลี้ยงอยู่หน้าเออตอนที่แรกเอาเลี้ยงอยู่งะอยู่หน้ามันบอกอ้าย อ่าพอติดโรคก็เอาเข้ามาในหมู่บ้านที่นี่ติดทั้งหมู่บ้านเลยว่ะอ้าย
สี่แสนกว่าบาท นะสำหรับผู้ใดหารถไปแก้ง่วแก้ควายหิฟ้าซื้อนะครับเพราะถ้าราคาดีมากเมื่อไรรถคันนี้เขาจะญาติกัน เดี๋ยวใส่เพาร้อยให้ นี่ คอกอ่าคอกเตี้ยอีกคอกเก็ตชั้น นะ เฮ็ด เฮ็ดโดมโค้งก็ได้ กันง่วกระโดดเพราะตำเพื่อง่วมันจะกระโดดออก <laughs> กระโดดลงมาขาหักอีก จากตัวละสองหมื่นก็เหลือตัวละสามพันอีก กันขาหักแล้วเหลือตัวละสามพัน
เว้ยตัวละสามพันได้ไอ้สั่งสั่งกิโลเลย
งัวตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นตัวละแสนการกระโดดลงมาขาหักปุ๊บ นะจะเหลือตัวละสามพันสี่พันทันที เหลือราคาเนื้อทันที แปลกบ่
แปลก
ราคาเนื้อ ราคางัวถูก แต่ว่าราคาเขียงก็ยังแพงขึ้นกว่าเก่าร้อยกว่าร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยเก่า ราคาเขียงนี่บ่ลงเลยแทนที่จะลงตามราคา
อ่า งัว
งัว แต่คันเวลาเขาไปซื้อเนื้อเนื้อก็แพงอีกคือเก่า ก็เงินคือกันเลยเว้ย <laughs> กลไกตลาดนี่ก็งงคือกัน นะไอ้เสมแอบไปยินว่าคนที่ไปเชือดคนที่ไปขาครับแล้วเอาไปขายเนี่ยตัวหนึ่งได้กำไรหมื่นกว่าบาท อ่าตัวหนึ่งได้กำไรหมื่นกว่าบาท นะอยู่โรงเชือดอ่ะ นะไอ้เสมก็อยากจะเป็นเพชฌฆาตด้วยกันละแต่ว่าเฮ็ดบ่ลง <laughs> คนที่เลี้ยงนี่ขาดทุน เอองงคือกันเลยน้องอ้าวสู้ๆพี่น้องชาวเกษตรกรเลี้ยงงัว นะอ้าวคันนี้รถแกงงัวเดี๋ยวข้างหลังมันผุหน่อยนึงเดี๋ยวซ่อมให้ นะแม็กหน้าเดี๋ยวใส่สิบแปดให้ ล้อแม็กหลังเดี๋ยวใส่เพลาร้อยให้ตัวนี้ขายนะครับรถคันนี้ขายสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันส่วนลดอีกสองหมื่น ฟรีดาว นะเหลือผ่อนเดือนละเจ็ดพันกว่าบาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน นะส่งฟรีทั่วไทยเหนืออีสานกลางใต้ เฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนเจ็ดพันนี่รถคันนี้รถคันนี้ปีสองพันยี่สิบสอง คาดว่าออกมาปุ๊บงัวลงราคา ก็เลยปล่อยรถถิ่มเลย <laughs> พี่น้องช่วงนี้ก็ขายขี้งัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าขี้งัวมันแพงกว่าตัวรถแล้ว <laughs> อันนี้โมเดบูลลี่นะครับ ไอ้เสียมก็เลี้ยงงัวคือกันคนเลี้ยงงัวคือกัน ช่วงนี้ก็อดทนไม่ต้องขายตอนถือๆก็ซื้อไว้อย่างเดียว นะเพราะตอนแพงๆค่อยขายทีเดียวโอเคป่ะ นะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน
โคตรสุด โคตรสุดโคตรสุด
แจ๋ว